พนักงานดูแลอะไรเงี้ยเราก็อุ่นใจชอบประทับใจค่ะ เห็นแต่ละคนทำกลับไปก็คือสวยกันทุกคนเลยอะค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงนะคะ เป็นเซลล์ขายรถ วันนี้มาทำตาสองชั้นนะคะที่ Beproud Clinic ค่ะ เป็นคนตาไม่เท่ากันนะคะ ก็อยากแบบให้ตามันหวานขึ้นนะคะ จะได้ดูปังๆขายรถได้เยอะๆทำไมถึงเลือกที่ Beproud เพราะว่ามีพี่ที่รู้จักนะคะ มาทำที่คลินิกนี้แล้วก็เลยเข้าไปดูในรีวิวอะค่ะ เห็นแต่ละคนทำกลับไปก็คือสวยกันทุกคนเลยอะค่ะ คือประทับใจตั้งแต่เดินเข้ามาเลยค่ะ เพราะว่ามีพี่ๆพนักงานนะคะ ดูแลตั้งแต่เดินเข้าก้าวเข้ามาเลย เพราะว่าตัวเองเป็นเซลล์ด้วยอ่ะ พอเจอแบบพนักงานดูแลอะไรเงี้ยเราก็อุ่นใจชอบประทับใจค่ะ รู้สึกผ่อนคลายค่ะ เพราะว่ามีผู้ช่วยคอยจับมือเราตลอดเวลาเลย ตอนแรกก็กลัวค่ะ แต่ก็พออยู่ในนั้นก็โล่งใจชื่นใจขึ้นค่ะ ชอบค่ะ เพราะว่าตาก็ไม่ได้บวมมากค่ะ แล้วก็ชั้นตาแบบตรงตามที่เราต้องการพอดีค่ะ